สวัสดีค่ะทุกคนนะคะเนาะมื้อนี้อันอากาศดีค่ะ แดดดีก็สิจับเด็กๆในสวนเนี่ยจะมาอาบน้ำจ้ะพี่น้องจ้ะได้เวลาแล้วเนาะค่ะอาบน้ำแต่งตัวให้ใหม่เนาะพี่น้องเพิ่นอันอยู่ตากฝนทนหนาวมาเป็นปีสองปีสามปีแล้วมั้งค่ะบ่เคยได้อาบน้ำให้จักเทื่อนี่สิพาอาบน้ำเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ยค่ะฟักบัวเพิ่นเดี๋ยวสิจับน้องๆอาบน้ำจ้ะพี่น้อง
มาแล้วค่ะ คนใช้มาแล้วพี่น้องจ้ะ มาสั่งงานแล้วบัดนี้ นั่น มาแล้วตั่ว มาแล้วแท้แล้วบัดนี้ พู้น สั่งงานแล้วพี่น้อง ไปอาดลาดแล้วบัดนี้ เห็นแดดเห็นหยังก็บ่ได้เนาะพี่น้องจ้ะ ในสวนก็รกรกเด้พี่น้อง ตามที่เห็นนี่ล่ะค่ะ จักมันหยังต่อหยัง แต่ละมื้อหาแต่แนวเฮ็ดเด้พี่น้องจ้ะ หน้าหนาวเราก็เฮ็ดบ่ได้เนาะ พอหน้าร้อนเราก็สิเอามาเฮ็ดจักหน่อย เก็บกวาดเช็ดถูเอาได้อิหยังมาอีกเนาะบาดนี้ นั่น โอ้ เพิ่นได้อั่น ที่กั้นประตูเพิ่น เพิ่นบอกว่าเอามา อั่น ฉีดน้ำล้างออกให้ฉันแหน่ว่าซั้นว่า เปิดประตูไว้เอาอันนี้แนวคั่นประตูเนาะจ้ะ ล้างให้เราเรียบร้อยไปแล้ว แฮ่งมาใช้ยามเราเฮ็ดเวียกดอก รอเราแล้วก็บ่เป็นเด้อพี่น้อง ใจร้อนแหม วัยรุ่นแหม ฉันสิเฮ็ดตอนนี้ ฉันสิเฮ็ดตอนนี้ไปซั้นเดะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วเพิ่นอั่น เอาอั่นห้างทาสีมาตั้งรอแล้วจ้ะ <coughs> ล้างแล้วแล้วนี่เพิ่นก็สิเริ่มทาสีเพิ่นละ เพิ่นว่าหน้าที่ล้างของเธอว่าซั้นว่าหน้าที่ทาสีหน้าที่ของฉันว่าซั้น ก็แบ่งหน้าที่กันให้เรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้อง งานสวนก็ต้องช่วยช่วยกันจ้ะ คันบ่ช่วยกันก็จักสิเฮ็ดจั่งใด แต่ว่าอันนี้เพิ่นอั่น มันหนักแหม บ่อยากให้เลา อั่น ยกพี่น้องจ๋า มันปวดหลัง เลาปวดหลังปวดเอวเลาไว พ่อใหญ่ก็ได้เลยอาสายกให้เลา อาสาล้างให้เลา ให้เลาทาสีเอา แต่ว่าทาสีแล้วสิบ่ช่วยเลาเดะบัดนี้ ให้เลาเฮ็ดเอาผู้เดียวเลา แล้วแต่เลาสิเฮ็ดจั่งใด ตอนล้างนี่ล้างให้อยู่จ้ะพี่น้อง งานล้างเป็นของเราว่าซั้น งานทาสีเป็นของพ่อใหญ่จ้า อยู่นำกันสองคนบ่ช่วยกันจักผู้ใดสิช่วยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ต้องช่วยๆกันล่ะจ้ะ พ่อใหญ่เลาก็บ่แข็งแรงเนาะ อายุหลายแล้ว ช่วยๆกันไป อันใดเราเฮ็ดได้เราก็เฮ็ด อันใดเราเฮ็ดบ่ได้เราก็บ่เฮ็ดล่ะจ้ะ งานแม่บ้านก็มี งานอันนอกบ้านก็มี ในบ้านก็มี หลายคัก หมานี่ก็หนักหนัก ลากเอาค่ะพี่น้อง เพิ่นเป็น อันนี้เพิ่นเป็นปูนอิหยังของเพิ่นล่ะ ปูนแข็งแข็ง แข็งแข็ง เป็นคล้ายคล้ายหินแหมพี่น้อง หนักว่าซั้น กว่าสิลากมาได้ หนักกว่าหมู่ อันอื่นเพิ่นแค่เป็นปูนปั้น อันนี้เพิ่นเป็นคล้ายๆหินเลยอะ หมาตัวนี้ หนักบักคัก พ่อใหญ่เลาสิจ่มบ่ให้เลาจ่ม เพราะว่ามันปวดแอว ยกเองค่ะ เสร็จแล้ว
น้องๆอาบน้ำแล้วเข้าคิวรอเสริมสวยจ้ะพี่น้อง พุ่นน่ะ พุ่นน่ะช่างเสริมสวยเพิ่น คนใช้เพิ่นทาสีแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้หน้าที่เพิ่นเนาะ เพิ่นสิทาสีหยังก็เรื่องของเพิ่นบาดนี้หาแนวให้เฮ็ดจ้ะ คันอยู่ว่างๆมักจ่มหลาย หาแนวให้เฮ็ดสิได้มีแนวเฮ็ด <laughs> จักหน่อยก็จ่มว่าปวดแอวล่ะวะพี่น้องเอ้ย ก้มนิดก้มหน่อยก็ปวดแอวหลาย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
Hello.
สวัสดีครับหรือยัง <laughs> ตัวสุดท้ายแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ แต่บ่ทันได้แล้วเด้อค่ะ เพิ่นสิอันทาพื้นอีกรอบอยู่ ตอนนี้เพิ่นทาไอ้ทาตัวเพิ่นซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ พ่อใหญ่เพิ่นว่า เดี๋ยวฉันสิมาทารอบอันพื้นรอบใหม่ว่าซั่น ตอนนี้ทาข้างบนก่อนค่ะ ช่วงพื้นเพิ่นสิมาทาสีใหม่ จักเพิ่นสิทาสีหยังดอกพี่น้อง บ่รู้นำเพิ่น จั่งมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าเพิ่นทาสีอิหยังตอนแล้วตอนจบเนาะค่ะ คนใช้ก็บ่ธรรมดาเดะค่ะ ทาสีก็ได้ญ้อนอยู่เดะ <laughs> คนใช้ปานนี้ก็ได้เวียกอยู่จ้ะ
ย่างล้อมพุ่นพี่น้องย่างรอบเลย เริ่มแล้วค่ะเริ่มทาพื้นแล้วจ้ะเพิ่นทาสีดำเพิ่นพื้นเพิ่นเนาะค่ะ กำลังตั้งอกตั้งใจอย่างคักแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ เทื่อละนิดเทื่อละน้อยเอ้านั่งลุ้นเอาพี่น้อง แอบถ่ายเด้อค่ะพี่น้องเพิ่นบ่เห็นเด้อนี่ว่าเราถ่ายวิดีโอเพิ่นน่ะ เราก็นั่งแอบถ่ายแล้วก็ฟังเสียงนกเสียงหนูฟังเสียงธรรมชาติไปเนาะพี่น้องเนาะ
You're now looking at an artist at work, doing his little men for in the garden for my dear wife. When they're finished, they look absolutely beautiful. As my, look, oh, there he goes.
<laughs>
Head down, thinking of nothing else but doing a great job. Thank you very much for this. Hope you enjoy it. Chin chin.
โอ้ยจริงๆก็ออกเสียงบ่ชัดพี่น้อง <laughs> จริงๆว่าซั้นออกเสียงก็ได้เนาะเว้าไปทั่วพ่อใหญ่ก็ได้
Say, eh?
You you enjoy doing it, didn't you?
Yes, I really enjoy doing this. I am a bit of an artist at it, really. What do you think it looks like? Because my wife thinks it's wonderful. So, <laughs> there's my little man, looking very good. <clears throat> He look as happy as me. Oh, excellent. Chin chin. <laughs>
จ้ะพี่น้องทาเสร็จแล้วก็เอามาตั้งไว้เนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเอิ้นพ่อใหญ่เพิ่นมาเช็กว่าเพิ่นสิมักบ่ ตั้งไว้นี่ค่ะ เลาสิมักนำบ่ เอา เจ็ดจัดเข้าที่เข้าทางนะพี่น้องจ้ะ เรียบร้อยเรียบร้อย
That looks a lot better like that.
Yeah, okay.
And uh, I think so.
Okay.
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 That looks down him, yeah, fine.
Check that one.
The flies up. And the little man here, I think he's better
Better there.
on the wall.
Okay. เอาใส่เออนั่นละเอาไป เอาเอาไป โอเค Right then.
And I think
โอเค ขอบ
that looks fine.
ขอบคุณ ขอบคุณครับ
Cop and carb, quite pleased about that.
No, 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 you have to say in Thai. ขอบคุณครับ
Cup and carb.
เออ ที่ที่ที่
G G G.
ที่ดูวิดีโอ
Hurry up. Oh, I'm off.
ค่ะพี่น้อง <laughs> ไอ้เพิ่นมาสำรวจแล้วเอาใส่ไว้ให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้องเพิ่นเนาะสำรวจเองเพิ่นว่ามันถูกใจฉันบ่ว่าซั่นถูกใจแล้วก็ <laughs> มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องพ่อใหญ่แล้วไปอาลาดแล้วแล้วทีทีแล้วแล้วไปแล้ว <laughs> มื้อนี้ก็สิลาพี่ลาน้องก่อนเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ